สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้ยแขกทางไก่มาเยี่ยมมายามถามข่าวไทยพ่อในลูก
อ่ะ เหลือพ่อเก้าสิบแปดชุดป่ะครับ
หมูทะ
เมื่อคืนกินไปอันที่สุด
สี่ชุด
แมนเอาขึ้นร้านเพิ่นไป
เก้าสิบหก
เอาเห็นโพดมันขึ้นเลยสิน้ำมาได้
เอาขึ้นหลานไปเก้าสิบหกสุด
ร้อยชุด
เออโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สอครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
มา
นี่นะ
ครับ
เบิ่งหมอลำแม่นบ่มื้อนี้
คะสวัสดีค่ะ
หมอลำตัวกับมาเบิ่งหมอลำทึ่งเบิ่งอันอาณาจัก
นะ เออ
รรถเฮียเนาะหุ่น
สวัสดีปีใหม่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลังลองแว่นใหม่เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้
โอ้มา
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ครับผม
นี่เรามาเที่ยวแขกไปไทยมาเพิ่นได้ได้นอนเนาะ
แขกบ่ค่อยเอาไปดอกมีแต่น้องๆเอาขึ้นรถแห่เอาขึ้นรถแห่แล้วก็ไปอั่น
ก็
แจกเจ้าภาพ
แก้มไปและบ่
นอนเพิ่นว่าขอนอนเด้อสี่โมงแลงจั่งสิตื่นเพิ่นว่าครับ
อ๋อ
โอ้ยขอบคุณคุณหมอกับขอบคุณพี่สอครับของมาฝากมาต้อนพ่อบอกอันเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาต้อนรับเพิ่นก่อน
ค่ะ นี่
อืมนี่แหละ
สิไปใช้คือแต่งตัวรอแท้
ก็แต่งรอจั่งสิคุมื้อเดะล่ะ
อ๋อ
ธรรมดาเนาะคนดังต้องเตรียมพร้อมตลอด
โอ้เฮ็ดเป็นห้องเฮ็ดห้องแบบนี้
แม่นเฮ็ดเป็นห้องไว้ให้น้องๆอยู่
ใส่ห้องซ้อม
เอ้า
ห้องซ้อมไอ้แก้มนอนอยู่
กางเกงไปท่าสีมาบ่นั่นน่ะ
บ่
ฮะ
เปื่อนทาน
ไปตกขี้ตม
โต
<laughs> เปื่อนทานเบิ่งที่ไหน
เมื่อคืนเห็นไอ้อุ้มอยู่บุญ
อยู่ไสค่ะ
ก็ขอนแก่น
หมอลำบ่
อ๋อ
ใช่
ไอ้อุ้มอยู่หมอลำ
ผมไปถ่ายคลิป
เออเพิ่นไปเฮ็ดคลิปเพิ่นก็
แม่น
ไปเฮ็ดคลิปเพิ่นก็
ป๊าดโอ้ยสายเปย์ตัวนี้
อูเปิดอูเปิดอู
<laughs>
อู
เปิดอูครับเปิดอู
เอาขออนุญาตย่างหลอกคน
ป๊าดสายเปย์ดีเนาะคุณน่ะที่เพิ่นบางให้เศร้าสามสิบเลย
พาน้องๆกินข้าวฮ้องกะแล้ว
ป๊าดพ่อใหญ่เขม ปกติบ่เก็บบ่เมี้ยนเดะ
มึงสิว่าเอาเฮ็ดใส่กล้อง
แม่น
เอาตามธรรมชาติ
มันก็
อ่าเอิ้นเจ๊จะเบิ่งในคลิปมาเบิ่งตัวจริงโดมในแต่ก่อนวันเฮ็ดอิหยังครับนี่
เอ่อน่าสิเป็น
โกดัง
อ่าซ่อมรถซ่อมรถใหญ่รถ
โอ้
แล้วก็สิเป็นเมื่อก่อน
อูต่อรถต่อหยัง
แม่นแล้วก็สิเป็นอ่าเอิ้นอิหยังอะไอ้ทางหลวงนะพวกเฮ็ดถนนน่ะเพิ่นมาเฮ็ดอยู่
อ๋อมาเซาพัก
อ๋อ
แม่นที่นี่
มันกันบดเลยเหมือนทางหลวงมันลงหอดหินลูกลงลูกล่างไว้ให้กัน
แม่นจั่งว่าได้ได้ทางนำจากทางหลวงเพิ่นมาเฮ็ด
หินทุบ อืม
บัดทีนี้เพิ่นย้ายออกมันก็เลยว่าง
ครับ
มันว่างเพิ่นติดป้ายไว้ล่ะแต่ว่าแนมบ่เห็น
ผ่านไปผ่านหน้าบ่สังเกต
แม่นบ่สังเกต
เฮ็ดฮอด
วันนี้บ้าน บ้านเกิดเมืองนอน
เฮ็ดฮอดสนามฟุตบอลได้พุ่น
เอาฝากจับทายคู่กันครับคู่กันเริ่มเป็นพระเอกได้นี่
อืม
ดาราพูดพูดใส่กัน
เนี่ยเราเราคือรกแท้
โอ้ยไปหาเก็บก่อเอาตามธรรมชาตินี่ล่ะ
บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
อุ๊ยธรรมชาติก็ให้มันดูดี
ทายเอาปกซื่อๆทายเอาปกซื่อๆนะ
เอาจัดเอา
ก็รอสวยเข็มบ่ได้ละ
เอาแหน่
อืม
อื
เดี๋ยวเราก็เซาถ่ายดอก
ม
<laughs>
บ่รอซะผู้ใดสิรอส่ำพี่สอ
บัดนี้งานเพิ่นอยู่ไส
ใกล้ๆนี่
อยู่ไปทางวัดน่ะ
บัดนี้
แม่นวัดแม่น
บ้านเฮือนโอ้ยสิว่าบ้านเฮือนซ่านบ้านซองเฮาอยู่ห่างกันจักโล
ถ้าห่างจากนี้บ้านถ้าห่างจากนี้ สิบแปดโลแต่ถ้าห่างจากวงน่ะสิบโล
โอ้เที่ยวว่าหมู่ผมมันมา
ไปบ้านปอมแปมยี่สิบโล
ค่ายอ้อที่ว่าไปไปยโสไปเที่ยวนั้น
จากตรงนี้
แม่น
ที่ว่ารับไปทางบ้านป๊อบแปมกัน
กุดชุ่ม
บ้านป้อมแปมสิไปทางนี้เข้าไปกุดชุมแม่นบ่ ประมาณยี่สิบสามสิบโลได้ประมาณนี้ ประมาณนี้
มันก็เย็นสบายเนาะ
เอา
เย็นแรงอยู่นี่
ฟังอีกจากเทื่อเนี่ย
ครับ
ลมผ่านลวง ๆ
ในฐานะเคยอยู่ร่วมกันร่วมงานนำกันมื้อนี้ครบรอบสามปีลูกสาวอวยพรให้ลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋งกันนะมื้อนี้ครบรอบสามปีเต็มเนี่ย
ครบรอบสามปีอีหล่า
เพิ่นมาอยู่ครอบครัวสาวน้อย
ก็
ไป
ปิดไฟห้องน้ำแหน่ล่ะ
ติดจังให้มันแจก
ว่าเสื้อคือสวยแท้วะ
เออ มันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้วปิดเออเว้าถึง อีหล่ามาอยู่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครบสามปี
ในวันที่มื้อนี้ขึ้นเวทีเทื่อแรกที่สิบสี่
มื้อนี้ เนี่ย
ที่อยู่ทางแถว
ก็ จักสิว่าจั่งใดล่ะแนว อีหล่าก็ สุดยอดอยู่แล้วล่ะเนาะ
อืม
สำหรับ อ่า ศิลปินหมอลำรุ่นดาวรุ่งน้อยน้อยทั่วไปก็ ถือว่ายืนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
สำหรับสำหรับผมนะแต่ว่าทั่วไปเพิ่นสิว่าจั่งใดผมก็บ่รู้แต่ว่าสำหรับสำหรับเขม
ครับ
กมลชัย อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งอยู่แล้วตลอดพร้อม
ครับ
นะครับก็ครบรอบสามปีก็ จักสิว่าจั่งใดดีอะเพราะว่า ลูกสาวเลาก็ปังอยู่แล้ว
ครับ
ก็ขอให้ปัง
อ่า
ปัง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 ตลอดไป
ครับ
ชื่อเสียงอย่าให้ลบเลือนลบหายพู้นล่ะ
ครับ
อือ ให้คนรักคนนิยมชมชอบเรื่อยเรื่อยไปตลอดไป
ครับ
คือจั่งเป็นอยู่แล้วก็เป็นไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ
ครับ
จักสิอวยพรจั่งใดมีแต่ ก็มีแต่คำเว้านี่แหล้วเนาะอวยพรให้กัน อื้อ เพราะว่ามันก็เห็นเห็นอยู่ว่า อั่น อีหล่าเลามาแนวใดเลาก็เสมอต้นเสมอปลายเลามาอยู่ อือ ชื่อเสียงเลาเลาก็มาเรื่อยเรื่อยมันก็บ่ได้แม่นว่าขึ้นลงขึ้นลงคือเหมือนกับว่าอุ๋งอิ๋งน่ะเสมอคือมาตอนแรกฟืดขึ้นแล้วก็มาเสมอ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 ต้นเสมอปลายมาเลย
ขอบคุณ อืมจุดลมบนเนาะ
ครับ
ยังไงเขาก็ฝากสลักจิต สลักใจ ติดไว้ในใจตลอดนะครับเอา
มื้อมื้อนี้ได้รูปมาติดไว้ในห้องพู้นเด้
โอ้
มื้อนั้นมื้อนั้นพี่สอเอาไปให้ติดรถแห่
อ่า
มื้อคืนนี้อ้ายแก้มเอามาให้ติดไว้ในห้องเลย
อ่าแม่แก้มนอนในนี่
พู้นนอนอยู่ในห้อง
เออให้เพิ่นนอนก่อนให้เพิ่นนอนก่อน
ครับให้เพิ่นนอนเพิ่นว่า
โอ้แม่แก้มได้รูปอีหลามาฝากอืม
แม่นได้รูปอีหล่ามาฝากโอ้คือ เห็นรอยบ่
เออ บ่เป็น
บ่เห็นนะบ่เห็น
เห็นอยู่
เมื่อเมื่อ
ลองใส่ซื่อๆลองลองแว่นเอื้อยเพิ่น
เด้ เมื่อคืนได้เบิ่งในเขามาแอบส่องอยู่พากันสามสองหนุ่มหนึ่งสาวร้องอยู่
เอื้อยเพิ่นซื้อมาให้
มองนี่บ่เวที
แม่นค่ะ
อยู่นี่ล่ะครับเวทีนี่ล่ะ
อ๋อ
เวทีเขาฮ้องก็เก็บแล้วพอดีก็เลยว่าอั่นเดี๋ยวเราสิมีแขกมาอีกอยู่เดะซั้นดอก
เออ
เอ้ยมาแม่นสิสี่ห้ารถบัสพู้นดอกซั้นดอก
พูดแล้ว
อืม
อืม
มันยังจะเบื่อเนาะ
เออ
นั่นน่ะ
ก็เลยจัดพื้นที่เคลียร์พื้นที่ออกไปให้ ครับ
เอามาหอดจอดถึงแล้วก็ เดี๋ยวสิ พาพี่น้องส้มในอาณาจักรในคลิปต่อไปคลิปนี้มาทักทายกัน
เมื่อคืนนี้ รถเพิ่นมาจอดเพิ่นไปไต่หนู
ทั้งส่วน
แม่นได้เสย
ได้
อืมมันก็เป็นมันก็เป็นนั่นเนาะเหมือนทุ่งนา
อืม แม่น ได้มาผู้ละตัวสองตัวอยู่
เอาหมานเออ
พากันหิ้วไปรีสอร์ทพู้นล่ะคือ
เออ
อีหนู
โอ้
ว้าย
ยคนละหนู
โอ้ยคนละหน
ไปฟังน้ำคักกะล้อมันเออ
ู
ว่าหนูอีหลีหนูอีหลี
หนูอีหลีหนูอีหลีเว้าเล่นซื่อๆหนู
อีหลี
เออ
อีหลีได้ได้หนูมาอีหลีเอาอั่น
ครับ
พ่อกานต์ชัยเลาบ่ได้มานำติ
พอการไปเป็นเพชรบูรณ์เนี่ย
เออ
อ๋อเออๆเข้าใจแล้ว
มีงานเนี่ย
ไกลมาก
มื้อคืนนี่ความหมายคิดว่ามื้อนั้นถามเพิ่นว่าอั่น อ้ายเจ้าได้มาอยู่บ่วันที่สิบสี่บ่ได้ไปดอกสิได้ไปเพชรบูรณ์
เออคนนี้งาน
มื้อคืนนี่ข้อยก็เลยเข้าใจว่าหมู่เจ้าอยู่อั่น
เพชรบูรณ์
บ่ปริมณฑล
เออ พุทธมณฑล
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลสายสามสายสี่ไปพู้นนะ
เฮ้ยมันขึ้นพุทธมณฑลขอนแก่นนี่แหละพุทธมณฑลพระ
โอ๊ยซั้นดอก
เออพุทธ เออ
ตายๆๆๆ
เอาอันนี้ก็ว่าไก่เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าอันบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดการให้งานเนี่ยแล่นจากอัน
ร้อยโล
กำมะลาไสยออกมาโพ้นพ้องมาหนองพอกนี่ก็ซ้ำไปขอนแก่นครับ
อืม
อืม
บ่ไกลปานใด
แปดเก้าสิบโลเก้าสิบห้าโล
บ่ไกล
แม่น
ซ้ำกันครับผมไปขอนแก่นประมาณ
ถนนดีด้วย
อืม
อืม
เอาฮู้แล้วเดี๋ยวสิ
บ่ไกล
งานหน้าสิมาจ้างรถแห่อยู่
มานอน
สิมาจ้างขึ้นบ่สิมาจ้างขึ้นรถแห่นะ
มามานอน อยู่นี่ก็ได้อืม
เออ
นอนเย็นสบาย
เอา คลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้สำหรับนะครับขอบคุณพี่เกียรติ
อืม
ไว้สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ วันนี้ต่อท้ายเอาไปของน้ำมัน
หือ ได้ครับห้องน้ำอยู่นี่ก็มีครับแม่นๆอยู่นี่ก็มี
อดเหนียวมาตอนนึง
ครับ นั่นล่ะขอบคุณ คุณหมอกับขอบคุณพี่สอครับนะครับมา มาเยี่ยมมายามมื้อแลงเพิ่นก็สิมาอั่นไอ้ฉลองครบรอบสามปีกับอีหล่าแม่นบ่ เพิ่นสิมาครบไอ้ฉลองกับกับลูกสาว
เอาแปดนาทีแล้ว
ฮะ
แปดนาทีแล้ว
เอ้าคือแปดไวแท้
ห่วยเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ ปิดคลิปก่อนซั่นสิเอาจั่งเอาคลิปใหม่
บ่ เอาซั้นน่ะ ไปเอาหมูกระทะที่เราสั่งไว้มา
ร้อยชุด
ให้เพิ่นกินจักสองชุดให้มันเหลือน้อยลง
มันสิบูดก่อนได้พอ เอามาหยังสองชุดมันสิบูดก่อน
<laughs> จี้เกิน
เพิ่นว่า
เอามาให้ยักห้าสิบชุดนี่มานั่งกินน้ำกันสี่ห้าคนนี่
ใครอยู่คุยกับเพิ่นไว้ซื่อซื่อบ่ทันได้สั่งคัก
โอ้คันเป็นข่อยเป็นลามเด้อข่อยสู้ให้เจ้าบักคัก
อืม
อุตส่าห์ว่าฉันจะได้ขายของ
<laughs> คุย
บ่คุยไว้ซื่อคุยถามมันไว้ว่าประมาณประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
คุยไว้แล้ว อืมคุยไว้แล้ว
อืม
นั่งคุยไว้แต่ว่ามันได้ยกเลิกก่อนก็เลยยกเลิก
เอาพอ
เอ้าพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องวันนี้ก็แขกพิเศษพิเศษสุดนะครับพี่สอกับหมอนุ้ยส่งไปให้เมื่อวานนี่
ปิดคลิป เออแล้วก็คิดอยู่ในใจอยู่ว่า
เออ
สิส่งให้หยังเพิ่นมาอยู่
เอาใหม่เอาใส่รถให้เพิ่นใหม่
ส่งหยังส่งหยังไป
ต้นนั้น
ส่งของพอดี
ส่งอั่น ไปให้คุณแม่
ยายป่วยแล้วอยากได้
อ๋อเอฟ
ส่งอั่น
ซี
พี่น้องพี่น้องเล่า
แม่นกระเป๋าแก้วปฏิทิน
แล้วทีนี้นี่ก็เลยเอาของนุ้ยนะให้เพื่อนก่อนเพราะว่าแกอยากได้มาก
ใช่แล้วเนี่ยใช่แล้วเว้าเนาะ
บัดที่นี่เราอยากได้หลายแมันบอ
เอาบ่ อืม
บัดนี้เราก็มาถามเราเราเห็นแม่เราเห็นแม่แม่น่ะถือ แล้วทีนี้พ่อเอาไปให้เราแมันบอเราก็โพสต์ลงแก่งเราได้ปะเนี่ย
อื
แก่งเราก็อยากได้อีกก็เลยบอกว่าโอ้ยมันคือหลายเลยแก่งเราเป็น
ม
ไอ้คือดึงออก
สิบ
จ้า
จากหูขึ้นหนูนั่น
อืม แก๊งเราเป็นสิบแม่แก๊งยายปล่อยแก๊งอันเขาเขาเป็นแก๊งที่ช่วยชาวบ้านเขาเอิ้นว่าอย่างอ่ะที่แบบเป็นเป็นกลุ่มแม่บ้าน
จิตอาสา
จิตอาสา
พอดีแล้วเอาไปแจกเพิ่นเลยเอ้า
บ่บ่ตะแกรงนะอันนี้ผมจะเอาไปแจกที่ทำงานผมที่สำนัก
นี่
เนี่ย
ทะเบียนอำเภอเดี๋ยวจะไปโปรโมทให้
ก็คือแกดีใจมากที่ที่แกได้ไปเพราะว่าแกเป็นเอฟ
เดี๋ยวจะไปฝากสำนักเอาพี่น้องสำนักทะเบียนเฮา
ซี สาวน้อย
นี่
แล้วทีนี้เพื่อนเป็น
ค่ะ
นี่เลยครับ
เอฟ ซีพี่เขม
อ
เออเดี๋ยวจะไปฝากสำนักทะ
ด้วย
ืม
เบียน
ฝากเลยนี่
แล้วที่นี่
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
มันใส่ดี
จ้า
แม่คอยถือไปหันไปเนียนบอแล้ว
มันหนาดิ
แล้วเพื่อนก็เลยอยากได้
จ้า
ก็ดีใจบักคัก
อืมไปฝากไปตอนเลย
ทั้งหนาทั้งแบบอือหือ
ก็เลยบอกว่าเพื่อนขายได้แม่
บอกว่าอัน
<laughs>
ตอนนี้สนับสนุนเต็มที่เลยยกแก้วไปยกให้เลย
เอา
ว้า
นี่นะคะเกี่ยวกับกาแฟ
แก้วกาแฟ แก้วกาแฟแม่คอยเอาไปส่งให้เพื่อนเห็น
อืม
โอ้ยเนาะสันดอก
แก้บ้างค่ะ
แก้วกาแฟ แต่กระเป๋ามันใช้ดีนะ
กระเป๋าก็ดีได้แต่กระเป๋าความเลย
ดียุ่นบดา
อืม เอาบัตรสิว่า <laughs> นี่แก้วค่ะแก้วกาแฟอุ้ยสวยค่ะ
อยู่ขึ้นอยู่ลำเบิดอยู่
ครบไปเดี๋ยวนี้
ฮะ
เนี่ย
ครบไป
เกินแล้วพุ่นสิบเอ็ดนาทีแล้ว
เออเออเออโอเค
ขอปิดคลิปแล้วแล้วเลยมันปิดให้
ฮะ
แล้วมันปิดคลิปให้ป่ะ
เออให้เพื่อนปิดให้
ปิดคลิปให้นะคะ
อุ้ยเฮ็ดบ่เป็นเด้
อ่าจะปิดให้เบิ่ง
เออนะ
<laughs> อ่ะค่ะ
มา
ออม
ครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
อ่า ในคลิปนี้นะครับ ฝากทาง
ร้านเราคือใจดีแท้
ช่อง
ต้องให้เบิดเลย
ของ พ่อเขมนะครับพระเอกเขมทั้ง
โอ้
อ่า
กินบ่เฮาเนื้อย่าง
รถแห่ของพ่อเขมนะครับเมื่อนี้ทีมงานได้มาเยี่ยมมาอย่างก็ในปีใหม่นี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งของพ่อเขมนะครับ ก็มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเดินทางไปไสมาไสปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องให้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อ่า